สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ โอเว่น ดียูแบน Channel ครับ วันนี้ฟ้าเบิ้งเขาเก็บดอกสะเดาครับ ไปกันเลยครับ ดอกสะเดาครับพี่น้อง เบิ้งครับนี่ อันนี้ดอกสะเดาหวานบ่ครับพ่อหวาน
หวานค่ะ ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ
นี่บ่ครับเบิ้งที่พี่น้องครับเดี๋ยวผมฟ้าเบิ้งหยัง แต่เสียบคักนี่กินกับอะไรกินกับหยังครับกินกับหยังไงเนี่ยนี่ครับ
กินกับป่น กินกับได้หลายอย่าง จ้า
หวานบ่ครับว่า
<laughs> หวานจ้า
พี่น้องครับเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมกินให้เบิ่งนี่ มานี่หันกล่องมานี่จาน นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง
แม่ก็หล่นหัวเหรอ
จังสิเลย
นี่เรียกใบเขียวๆมันออก
คัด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  ผมบ่ครับ ผมมีดีครับผมกินมาหานี่แต่ว่ากระแสบอยู่ แต่ผมได้กินพวกผมครับแต่ผมกินผม อันนี้มาถามนี่ครับ นี่สัมผัสคนต่อยครับ
โอ้ยสูงเขาบอกว่าเพื่อคุณแน่เพื่อสิมาได้ไหม
บ้านจะไปให้แม่กูเขาจะว่า
จะได้ปวดแขนบ่ไอ้
โอ้ยใครแน่อยู่เลยครับ ใครแน่แต่บักเก็บบ่ซื่อนี่ล่ะ
อันนี้เห็นยังครับ
อันนี้เด็ดใบมันออกจ้า เอาแต่ดอกมัน
ดอกมันบ่นี่ โอ้ยผมกำลังหัวครับดอกมัน อันนี้มันยังครับ อ๋อว่าแต่ดอกมัน นี่ครับงามเลยครับผมติ๋วติ๋ว